กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับชูก้า Sugar Rune ในช่องชูก้า Sugar Free ค่ะ วันนี้มาพบกันในเกม Genie's Three Wishes นะจ๊ะพรสามข้อของเจนี่นั่นเอง แอดพกมา สองพันหกร้อย นะคะ วันนี้ขอดูตารางการจ่ายก่อนเลยนะจ๊ะ scatter เป็นสัญลักษณ์ตะเกียงนะ สัญลักษณ์วายเป็นตัวน้องเจนนี่นะคะ สัญลักษณ์ตัวจ่ายแพงสุดเป็นตัวนี้ โอเค ตามนี้เลย สัญลักษณ์วายน้องเจนนี่ก็มีตัว มีราคาด้วยนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เลยนะ scatter ลงสามตัวสี่ตัวห้าตัวตำแหน่งอะไรถึงจะเริ่มหมุนฟรีนะคะสิบสองสูง สิบสองรอบ โอเค ขอให้ไหลขอให้ปังแล้วกันเป็นสัญลักษณ์สามแถวแรกขออนุญาตเริ่มต้นเลยแล้วกันนะจ๊ะไม้ห้าของเราสัก สิบหมุนก่อนขอดูอย่างเชิงสักนิดนึง อนุญาตจัดองค์ทรงเครื่องไว้ตรงไหนดี โอ้โหไม้ห้าหมุนหมดไปอย่างรวดเร็วทันใจ ขอเพิ่มไม้สิบสิบหมุน น้องเจนนี่จ๋าแจกพี่หน่อย พรสามข้อนะจ๊ะถ้าขอได้สามข้อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังยังสนใจจะขอพรอะไร แอดขอให้รวยขอให้สุขภาพดีแล้วก็ขอให้ เฮงเฮงปังปัง lucky กับทุกอย่างเลยแล้วกันนะ อวยพรทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ หมดไปไม่สิบอย่างรวดเร็วแต่รู้สึกว่าน้องไม่บึ้มบั้มซัมเบ้เลยอ่ะบึ้มบั้มซัมเบ้ไม่มีแบบโป๊ะบาโบ๊ะบาให้เราได้ลุ้นเลยอ่ะ เอาสวยตรงนี้ มายี่สิบได้มาสิบกว่าเองอ่ะ โอ้โหสวยตรงนี้รางวัลก้อนโต เป็นสัญลักษณ์จี้หัวใจนะจ๊ะรับมาเก้าร้อยหกสิบโอเคพอได้ลุ้นนะ ไปต่อ ตืดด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 ืดเพลงออกอินเดียอินเดียนะ เอา scatter ลงมาแล้วขออีกดอก อีกตัวมีไหม อุ้ยเลย เอา scatter ลงสามตัวหมุนฟรีไหมครับบอกนี้ การเลือกโบนัสเลือกหนึ่งใน feature เพื่อเริ่ม auto ในสามสิบวิเอา เท่าไหร่ดีทุกคนสิบสองหมุนฟรีตัวจ่ายสูงแปดหมุนฟรีแบบเดินทาง ไปแบบเดินทางแล้วก็ห้าหมุนฟรีเพิ่มขึ้นคูณห้าจากการหมุนทุกครั้ง เอากลางๆก่อนแล้วกันนะ วายแบบเดินทาง แผนหมุนนะคะหัวแอดบัง วายเดินได้วายเดินได้เอาสวย แต่ต้องไหลต่อ เอาน้องวายหายไปไหนแล้ว เอา free spin อีกหนึ่ง สวยวายเดินต่ออีกแล้ว free spin อีกหนึ่งเอาบวกมาเรื่อยๆนะ โอ้น้องวาย โอ้หมุนหมดหมุนแล้ว รับมาสองสี่แปดโอเคยังถือว่าโอเคยังพอใช้ได้ อุ้ยสิบสวยๆสองห้าหก หมุนสุดท้ายไม้สี่สิบแอดปรับขึ้นเลยแล้วกันนะจ๊ะรู้สึกว่า กำลังโอเคไหลๆบ้างบ้างไหลๆไหลๆไหลพอได้โต้บ้าง ไหลๆบ้างบ้าง ช่วงนี้ลิ้นรัวลิ้นพันกันไปหมดเลย เจสวยค่ะ โอ้ทั้งวายทั้ง scatter ยังไม่ได้อู้เจสวยสวยสี่สิบแปด ไม้แปดสิบนะเธอให้มาสี่สิบแปดได้ยังไง อ้าววายลงสองตัวสวยงามดอกนี้แปดร้อยเก้าสิบหก เลิศ ไม้แปดสิบนะเธอไม้แปดสิบ ไม้ร้อยไปเลยแล้วกันนะคะดอกนี้ จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะตอบสนองความใคร่ส่วนบุคคลมีสติก่อนสตาร์ทนะทุกคน อู้ เอสวยเจแถวหนึ่งไม่ต่อเลยอะ อุ้ยดอกนี้ดอกนี้สี่ร้อย โอ้โหไม้ร้อยหมดไป โอ้ปรับขึ้นไม้ร้อยห้าสิบแล้วกันนะคะอันนี้จะทำเพื่อความบันเทิงย้ำอีกครั้งนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ชูก้าชูก้ารูในช่องชูก้า Sugar Free ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ถัดๆไปเนาะ อุ้ยวายสวยๆหน่อย อู้ ดอกนี้สวยงามสี่ร้อยแปดสิบ เราควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเนี่ยโอ้โหถือว่า ไม้สูงมากนะเนี่ย ขออนุญาตปรับลงไม้ร้อย ไม้ร้อยห้าสิบน้องไม่ค่อยแจกเท่าไหร่นะคะ เอ้าวายลงสวยงาม ล็อกสัญลักษณ์วายใช่ไหม โอ้สวยดอกนี้ต้องก้อนโตแล้วไหม มีกล้ามาด้วยนะดอกนี้อุ้ย เกือบพอใจแล้วนะเมื่อสักครู่เกือบพอใจแล้ว เกือบเลิกเล่นแล้วโอ้ดอกนี้สวยงามเลย หกพันสี่ร้อยแปดสิบ พอเลยพอเลยแอดพอเลยได้แล้วต้องพอได้ต้องถอยกลัวมัน ไม่ไหลต่อหรือหรือควรไหลต่อ <laughs> สองจิตสองใจ เอาเอาเอาไว้ลงอีกดอก ล็อกไว้ล็อกไว้สองฝั่งอุ้ยต้องปังไหมปังเหอะขอเหอะโอ้โหไว้ลงสวยๆขนาดนี้เนี่ยมาเก้าสิบหกโอ้ โอ้โหมีจะมีโอกาสได้ดูอีกทีนึงไหมวายวายล็อกอีกสักทีได้ไหม โอ้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้ดูวายล็อกนะคะแล้วได้ดูถึงสองรอบแต่ว่าอู้ดอกนี้ก็สวย โอ้โหปังปังปุริเยปังปุริเยเอาแตกหมื่นแล้วนะ ห้าพันสองร้อยสิบหกพอเลยพอจริงจังดอกนี้ได้มาหมื่นสามแล้วพอแล้วพอจริงๆ พอจริงพอจริงๆเดี๋ยวน้องดึงคืนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจชูก้าชูก้ารูในช่องชูก้า Sugar Free ด้วยนะคะมีสติก่อนสตาร์ทนะจ๊ะทุกคนย้ำชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ขออนุญาตจากลากันตรงนี้ไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ